เรื่องย่อ
บ้านเช่า บูชายัญ Home for Rent ประเภทของหนัง สยองขวัญ สืบสวนสอบสวน เมื่อหนิงและกวิน คู่สามีภรรยาที่มีลูกสาววัยเจ็ดขวบชื่อ อิง ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านไปอาศัยอยู่คอนโด แล้วปล่อยบ้านให้คนแปลกหน้ามาเช่า โดยมีผู้เช่าเป็น ราตรี คุณหมอวัยเกษียณและ นุช ลูกสาววัยสี่สิบ หลังจากปล่อยบ้านให้เช่าได้ไม่นาน หนิงก็พบว่ากวินเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป ดูมีความลับ ชอบหายตัวไปตอนตีสี่ แถมยังมีรอยสักเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม ซึ่งเป็นรอยสักแบบเดียวกันกับที่พวกคนเช่าบ้านมี ขณะที่กวินเริ่มแปลกไป หนิงก็เริ่มเห็นว่ามีอันตรายที่มองไม่เห็นตามมารังควานอิง หนิงจึงต้องทำทุกทางเพื่อปกป้องลูกสาวของเธอจากลัทธิประหลาดนี้ให้ได้
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
บ้านเช่า บูชายัญ
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ